มึงไปเอาโลด
ครบอยู่บ่
มึงไปเอาโลด
ใจดี
โอ้ยขนาดเนาะบาด
สวัสดีครับมื้อนี้ช่องกินกับไทผังพาพี่พ่อน้องมาอยู่ บ้านข้ามมันปลาจังหวัดอุบลครับเฮ็ดบุญข้าวสากครับมื้อนี้มาเบิ่งวิถีชาวบ้านมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของบ้านเฮาครับ ไปเบิ่งกันครับ
เออได้ใกล้พ่อไหนลูกเออเออเออ
เออใช่ถุง
เอ็ด มึงพ่ออยู่หรอก
ดีตัวมันหน่อยมาหัน
พี่
ไม่ใช่อีก
เอาไม้ไปให้พ่อเหรอ
นี่นี่นี่เก็บไปใช่
เอ้ามีดมาแล้วนี่นี่
ว่านี่
มันจะบอดหลอดดมมึงมีอีกวะ
เก็บไปใช่นี่
เดี๋ยวมาใส่สิ
เขากำลังเอาอยู่นะ
เออคำถามพญวงเอาวงพญวงเอาบ่
ใส่ไม่ร้อยหมดน่ะ
เอาไปเมียใหญ่ได้เห็น
เอาแต่หางก็พอเอาแต่หางกับหูพอไว้เออใจหางไปเห็นนั่นไหมครับ
หางเอาไว้
คุณ นั่นนั่นนั่นอีกก็นึงนั่น
เอาแต่ห้องมันไหวพ้า
เอาใส่เข้าไป
ยิบใส่บัดเนี่ย
นี่จะเอาเงินนี่ไปใส่นี่
เอาหมดใส่ก้อนเลย
นั่นร้อยใส่ตัวนั้นเนี่ยอันนึงหันมันก็ได้ใส่เพราะว่าข่อยเขาก็ใส่อันเดียวเออนั่น มาใส่นี่มัน เอาคุณ
เอามันน่าเว้ย
อ้าวมันเฮียดอก มาใส่เพีย
ใส่หัวเลย
ใส่ดอกพ่อพ่อใส่แล้ว
ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนของผมมีบ่นี่ของ มันมีเจ้าหน้าเบิ่งมันได้จะคนหันเจ้าหน้าเบิ่งคนเดี๋ยวก่อนหัน เขียนไปนั่นว่า
เจ้าที่ละเมืองหน้าเปิงไปเสกเปิง
เราเอาแต่หางมันเลยไปเออม้วนน่ะปาดเบ่งกันลูกปืดปืดไปปืดไปปืดไปอีก
เมื่อเราพ่อ ไปไม่เออก็ปล่อยนะพันหนึ่งพอดี
เจ็ด แปด ได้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 เพิ่มพยบุญเข้าไปพันหนึ่ง ลองเบิ่ง ลุงวี่พันหนึ่ง
เบิร์ดพอดี
หนึ่งสองสาม
เบี้ยนดีดีมีชื่อไผเนี่ยบ้านอันอันอันเมื่อก่อน
มีกบ มีถันมีโอ
พันหนึ่ง
มาเอาแม่
พออีหยัง
บ่ได้กับแม่ปันผู้ละห้าร้อยตัว
มึงเนียงมึงเนียง พ่อเอง
เนียงพันหนึ่งเหรอ
มาเวียง
เอาหยิบออก
ไปพันหนึ่งก็
ผู้ใดเอ่ยพ่อย
เออ
อีพ่ออีเดะ
พูดพูด
พ่อยแม่ปองแม่เล
เอาเองให้
บ้างอันนั้นกับไปเฮ็ดอันนั้น
มีของใหญ่ กับยาย
แบ่งกันเฮา
จะเอาไปแบ่งกันที่
เออ
ถุงหนึ่ง
ยกไปถุงหนึ่งไปแบ่งรวด
จะไปแบ่งกันที่ สามคน เอ้ยอ้อผู้ใด
มึงไปเอาโลด
ครบอยู่บ่
มึงไปแล้วนั่นไปเอาโลดพวก
ใจดี
โอ้ยขนาดแค่นอบาท
ที่ปันด้วยที่ไปอยากใส่เช้า
ปวดตายเด้ เอา
เอาน้ำกันเบิดเบิด
ห้า หก เจ็ด
เก้าพันห้าหรือห้าร้อย
แปด
ก็เก้าสิบใส่ไปเลย
เก้าสิบพ่อ พ่อพ่อ
เอาใส่ยางละสองถุง
ใส่ใส่ระบอกหังย่างบ่ใส่
ใส่สองใส่สอง
ใส่ใส่ ใส่นั่นแม่น่ะ
คนมีพันหนึ่ง
บอกว่ามันใส่
เออเมีย
ฮะ
มองผมให้เอา
เที่ยวไป
มันคนละวี่นี่มันวี่หน้าคุณ
หรอก
เออเอานั้น
เออ
คนละวี
เหลือห้าร้อย ฮะเหลือห้าร้อยเจ้าของ
นั่งหัวงัวโลด
เออ
ยังไหนไปไหนเอาให้ชุนที่ ให้แล้วรับผิดชอบ
กระดูกคือผู้ละอันเด้อค่ะ
เอาส่วน ส่วน
ยิบเอาผู้ละอันบน
เออถือแล้วเดี๋ยวของเราถือแล้ว
เอาไปห้าร้อย
บะลูกไปว่าคนคนลูกง่วงเอา
จะให้เพิ่นเลยบ่
บ่เจ้าถือไปรวด
หลายไปไหน
เจ้าถือไว้
จังเจ้าจังสิไปเอาน้ำเจ้าพันหนึ่ง
ไปเอาน้ำโต
เอาสองร้อยห้าสิบ
คือเฮาจบแล้ว
เพราะว่าเพิ่นจ่ายไปจบแล้ว
ตัวนี้ของ ของของเอาน้ำคอยก็ได้
พันหนึ่งแต่วันเป็นชื่อเฮา
ตีนี่เหลือบ่นี่
บนเมื่อไรไปไหนฮะ
เอานี้คันมันเหลือนั่น
ของไอ้บนน่ะเราเอาตั้งหาก
ตั้งหาก
เออสี่คน
อันมันมันเหลืออยู่ คันบ่เหลือเขาก็สิไป
เหลือ
บ่เบอร์นี่
เหลืออยู่บ่อยู่
มันเหลืออยู่หาดอยมาให้เอาบนเจ้าจะกันหนึ่งเจ้าสองไม่ป้าสามไม่
แม่ปองแม่ปอง
เต็มเต็ม
ลง
ลุงวง
ม้วนมันสี่ลง
ถุงพัน
โยนถุงไม่อาย
แม่แม่กันตีหลับบาท
ถุงถุงหนึ่งพันหนึ่งนั่น สามคน
เออพญกบพันหนึ่งเอาออกก่อน
โยนมาอันนี้
กบเออ
โอ้ย
ปลาแลกับอันยายปองถือเอาออกไปโรดพันหนึ่งให้เพิ่นไปแบ่งกัน
กูว่าจะเปรียบกูว่า
แล้วก็เอากระดูกใส่น้ำแน่ๆฮะเราจะได้
เดี๋ยวเอาอยู่กระดูกไม่มายิบเอากระดูกกูละอันเด้อกระดูก
เออ
แต่ทุกอย่างมันจับเบิ่ง
เอาไปสั่งเอาไปสั่งเมืองบ้านเอาขึ้นเนี่ยเอาออกสั่งเมืองบ้าน
เอาที่บ่พ่อกัน
เอาใส่เพิ่นเอาขึ้นสั่งเมือง
เอาออกมือน่ะ ของแม่ปองบาด
เอาสั่งเมืองเมือง
โอ้ยได้กู
เอาเอา
สิบสิบสิบ
ใส่
สิบโล
เพิ่น
เออ
เอาว่า
ยิบเราพอดีบอกว่ากูไป
สิบโลกว่าเออใส่เอาเลยเพิ่นจะเอาตัวใดใส่เอาด้วย
ใส่นี่ม่วน เออเอามาใส่นี่เออ
มันเฮ็ดยาก
ของของของเจ้าของ
อันนั้นตัวน้อยนะตั้งหาก
ยิบคือกัน
โอ้ยบ่ถึง
บ่ถึง
สอง
บ่ถึงหาอื่นใส่
เดี๋ยว
เออเอาด้วยให้เราเอาใส่เอาเอาไปเลยที่ละ
เอาแม่ละเลือดนี่ เออเลือดเพียนี่
เอาถุงไปใส่มันเสือกกัน
นี่ใครเอา
โคกันเด้อ
ว่าเอากุหลาบ
เออเอาเลยเอาเลย
เอาแล้วกันเหลือ
มานี่หนังไปเดี๋ยวเอาเลย
เรียบร้อยครับมื้อนี้คนหลายกว่าเนื้อครับ ได้ประมาณหกถึงเจ็ดกิโลครับคุ้มเป็นคุ้มครับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกินกับไทผังนะครับ แบ่งพูดยามใดผมก็จะมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าแล้วครับกำลังเถียงกันสวัสดีครับ